บทที่ 3 ของเธอ ของฉัน เปิดหน้าต่อไปนะครับ ฉัน เป็น เพื่อน เธอ เธอ เป็น เพื่อน ฉัน เรา เป็น เพื่อน กัน คือ ฉัน กับ เธอ เธอ มีของเล่น ฉัน มี ของ ใช้ เรา แบ่ง กัน ได้ ของ ฉัน ของเธอ ดูหน้าต่อไปนะครับ นี่ของ ของเธอ นี่ ของ ของเธอ นั่น ของ ของ ฉัน มัน สับเปลี่ยน กัน ฉัน คืน ให้ เธอ นี่ของของ เธอ ที่ ทำ ตก ไว้ ฉันนี้เก็บ ได้ นำมา ให้ เธอ ไปหน้าต่อไปนะครับ ฉันเป็น เพื่อน เธอ เธอเป็น เพื่อน ฉัน เรา มา แบ่ง ปัน ของฉัน ของเธอ มาดูหน้าต่อไปนะครับ ชวนร้องเล่น เรียนอ่าน เขียนคิด ข้อ 1 ของกิน ของเล่น ของใช้ ของฉัน มีไว้ ยินดี แบ่งปัน มาดูด้านล่างนะครับ ของกิน นั้น มีอะไร คน ไหน บอกได้ เก่งจริง นะเธอ น้องๆลองพิมพ์มาใต้คลิปนะครับว่าของกินที่น้องๆรู้จักมีอะไรบ้างนะครับเรามาเล่นสนุกกันต่อไปมาดูต่อไปนะครับ ของเล่น นั้นมีอะไร คนไหนบอกได้ เก่งจริงนะเธอ เช่นเดียวกันนะครับน้องๆลองพิมพ์มาให้ครูนะครับว่าของเล่นที่น้องๆรู้จักมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปสุดท้ายครับ ของใช้ นั้น มีอะไร คนไหน บอกได้ เก่งจริง นะเธอ อย่าลืมนะครับน้องๆใครรู้จักของใช้อะไรพิมพ์มาบอกครูได้เลยนะครับตามลิงก์ข้างล่างนะครับ เปิดหน้าต่อไปครับ ข้อ 2 มา เรามา ร้องเพลงกัน เพลง ขอบใจ ฉันขำวิไลแต่ง นะครับดังนั้นเพลงนี้นะครับเพลงขอบใจเนี่ยแต่งโดยคุณฉันขำวิไลนะครับมาอ่านตามครูนะครับ ขอบใจ เธอ ให้แก่ฉัน พวกเรา แบ่งกัน ฉันให้ แก่เธอ ของกิน ของใช้ ต่าง อาศัย กัน พวก เรา แบ่งปัน ฉันฉัน เธอเธอ ขอบใจ เธอ ได้ช่วยฉัน พวกเรา ช่วยกัน ฉันได้ ช่วยเธอ ของหนัก ก็เบา เพราะเรา ช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉัน ฉัน เธอ เธอ มาดูหน้าต่อไปนะครับ 3. อ่านคิด แล้วลองตอบคำถาม คนมีน้ำใจทำอย่างไรดี เพื่อนลืมดินสอ เขาขอยืมหนู หนูลองคิดดู จะให้ยืมไหม เพื่อนทำน้ำหก ตกเลอะทั่วไป คนมีน้ำใจทำอย่างไรดี หนูเป็นคนมีน้ำใจใช่ไหม คนมีน้ำใจทำอะไรอีกบ้าง อย่าลืมพิมพ์มาบอกครูบ้างนะครับว่าคนมีน้ำใจอย่างน้องๆสามารถทำอะไรได้บ้าง พิมพ์มาบอกครูในข้อความด้านล่างจากคลิปได้เลยนะครับ